สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นวัน งาน ประเพณีงานบวชของทางภาคอีสานนะครับ งานบวชของพ่อค้าตาหวานพาแซ่บ เชิญรับชมต่อเนื่องไปพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนรับชมขอ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามพ่อค้าตาหวานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม บวชกันทั้งหมดสามกองนะครับ อุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อกับแม่ ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ทั้งหมดสามกองนะครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
ต่อนายผู้คำล่าคุณแม่หนูผินอินทางวงคุณแม่ คุณพ่อคำสิงผู้คำล่าครับคุณแม่พ่วงพยอม มีมาเริ่ม เกสร คุณแม่ทิพย์เกสร ผู้ด้วงนามสกุลเพื่อหันนาคุณแม่ คุณพ่อนิดนะครับชัยอุไรมาอยู่บ่อยนิด ดูสิยกมือกระดาโอ้ยบักหลาย เออไปถามหาเจ้าอยู่ถามหาเจ้าว่านไอ้นิดบ่มาบ่ว่าซั่น เอ้ยมันเป็นแนวนี่ล่ะหลายเถ่ามาก โอ้เถ่าบ้วยน้องเลยเจ้า เออเถ่าบัวอาย บ่แต่ก่อนสมัยแต่ก่อนภาคหนังบ่ต้องห่วงเลยนี่ ไปกับบริการหนังเลยเบ้านี่เบ้าดีเด้อ่าอันนี้เท่าก็เป็นลูกหลานน้องนงดูนี่ละเออไปทำมาหากินอยู่ทางอื่นเนาะเอาย่ามมีอยู่โคราชบ่ล่ะเออไอ้นงไอ้นงอยู่ไสไอ้นง
ไอ้น้องอยู่ทางลพบุรีบุญ
บ่ทางลพบุรีห้วย บางบางอาทิตย์ก่อนไอ้ก็ไปอยู่ทางพุ่นละทางชัยนาทเออไป อ่าส่งลูกส่งหลานในผ่านไปทางลพบุรีพุ่นละเอาอยู่ดีมีแห้งเพื่อสุขุสุขคนนั่นน่ะ เอาผู้ใดบ่ได้ตัดผมนาคมาเด้อมาเด้อพี่น้องเฮามาตัดผมให้เจ้านาคน้ำกันเออมาเอาบุญน้ำกันเออมาร่วมทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้ครับ นายบุญน้ำตาลประดิษฐ์ครับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ครับ คุณพ่อผันขุนหาร อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคุณยายอำนวยผู้คำลาครับมือลูกหลานเฮาได้บวชสามกองได้บวชสามกอง ครับเจ้าของรถเก๋งสีขาวครับครับกับรถปิกอัพคันดำบอกไปเคลื่อนไปในเรื่องคนบอกหมายเลขทะเบียน
ตลาดตรงนั้นให้สดใสปันแรงให้สุขแจ้งคำสอนของ ตอนต้นคืน ให้เจ้าลูกมนุษย์และเทวา อย่าได้ฆ่าตัดทอง ให้เจ้าทองบาลีให้มีหวังทองสุดสร้างสุรางทองประการ เฮียนกรรมฐานให้ที่ส่วนโคตรเที่ยววนแต่คุณ
ผิดพลาดประการใดพ่อค้าตาหวานพาแซ่บขออภัยไว้ณตรงนี้เลยนะครับ พ่อค้าตาหวาน ขอฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามพ่อค้าด้วยนะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้เงินทองไหลมาเทมา พ่อค้าตาหวานพาแซ่บขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าพ่อค้าจะมีอะไรดีๆมาฝากนะครับ สวัสดีครับ
ก็ ไปเท่านี้เนาะก็ได้บุญได้กุศลนำกันที่เราครับพี่น้องได้บุญได้กุศล หลังจากเขาเอาบาตรมาใส่บาตรพระพุทธเจ้าประเทศฉันแล้วเขาก็ไปให้พี่น้องเขาผู้ป่วย ติดเตียงผู้ยากไร้